เรื่องราวกิจกรรมดีๆของกลุ่มศิลปินค่ะที่ใช้ชื่อกลุ่มว่ากลุ่มใส่ลายป้ายสี ครูศิลปะจิตอาสาค่ะที่ได้ร่วมกันเปลี่ยนกำแพงโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเองเสียงสามัคคีค่ะเป็นภาพเล่าเรื่องเมืองสงขลาทั้งสิบหกอำเภอค่ะ นี่เป็นภาพบรรยากาศนะคะที่ริมกำแพงโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเองเสียงสามัคคีค่ะที่เหล่าบรรดาศิลปินกลุ่มที่ใช้ชื่อว่าใส่ลายป้ายสีครูศิลปะจิตอาสาร่วมกันระบายสีภาพของ เรื่องราวต่างๆในจังหวัดสงขลาจากทั้ง สิบหก อำเภอค่ะซึ่งคุณผู้ชมใครที่ขับรถผ่านไปผ่านมาบริเวณหน้าโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเองเสียงสามัคคีนะคะหรือว่าด้านข้างโรงเรียนก็จะเห็นบุคคลอยู่กลุ่มหนึ่งค่ะที่กำลังช่วยกันวาดภาพศิลปะลงบนกำแพงโรงเรียนฝั่งด้านข้างโรงพยาบาลหาดใหญ่ให้เป็นรูปต่างๆค่ะซึ่งวันนี้นะคะทีมงาน Hicabletv ก็ลงไปดูการทำงานของกลุ่มใส่ร้ายป้ายสีค่ะว่าเขามีการวาดภาพอะไรแล้วก็มีที่มาที่ไปอย่างไร จากการสอบถามข้อมูลก็ทราบค่ะว่ากลุ่มนี้นะคะเป็นครูศิลปะและก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันค่ะได้มีการรวมตัวกันในนามกลุ่มใส่ลายป้ายสีได้ไปวาดภาพตามกำแพงฝาผนังให้กับโรงเรียนต่างๆอย่างต่อเนื่องโดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นโรงเรียนที่ขาดแคลนและก็ห่างไกล โดยที่ทางโรงเรียนแค่จัดหาอุปกรณ์ค่ะและสีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเอาไว้ให้เท่านั้นทางกลุ่มก็จะช่วยกันวาดภาพตามความต้องการของทางโรงเรียนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ ครูนิธิยาศรีราชครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ค่ะก็ร่วมพูดคุยกับเรานะคะแล้วก็เล่าถึงที่มาที่ไปของการมาวาดภาพที่บริเวณกำแพงโรงเรียนค่ะว่าเป็นนโยบายของผู้อำนวยการโรงเรียนก็คือคุณณรงค์รัฐภูมิศักดิ์ที่อยากจะเปลี่ยนกำแพงโรงเรียนให้เล่าเรื่องราวของ สิบหก อำเภอในจังหวัดสงขลาค่ะโดยทางกลุ่มใส่ลายป้ายสีจึงได้ช่วยกันจัดหาข้อมูลและก็นัดหมายรวมตัวกันเพื่อวาดภาพในครั้งนี้นะคะ สำหรับภาพที่วาดลงบนกำแพงนี้ค่ะก็มีการสื่อถึงสถานที่แหล่งท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดสงขลาค่ะเพื่อให้ผู้ที่สนใจได้ศึกษาเรียนรู้จากกำแพงโรงเรียนโดยในการวาดภาพในครั้งนี้ก็บอกว่าวาดมาแล้ว สี่ วันค่ะมีครูศิลปะจิตอาสาจากทั้งในจังหวัดสงขลาพัทลุงนครศรีธรรมราชและก็จังหวัดเพชรบุรีหลังจากวาดรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วทางกลุ่มคาดว่าพื้นที่บริเวณนี้ค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปและก็เยี่ยมชมเมื่อมาท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะเดี๋ยวเรามีเสียงให้สัมภาษณ์นะคะของพี่ๆที่เขาได้มีการร่วมกันช่วยกันวาดภาพกำแพงโรงเรียนเทศบาลหนึ่งให้มีความสวยงามว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรเราไปฟังกันดูค่ะ
จุดเริ่มต้นนะคะก็คือเริ่มแรกเนี่ย ในกลุ่มของเรา สองสาม คน แล้วก็เริ่มต้นไปวาดที่โรงเรียนพี่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพี่สอนอยู่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบเอ็ด อำเภอระโนด เพื่อที่จะตกแต่งโรงเรียน เสร็จจากงานนั้นมาเราก็เลยนั่งคิดกันว่าทำไมเราไม่ตั้งเป็นทีมงานหรือว่าชมรมทำเพื่อโรงเรียนที่เขายังขาดทุนทรัพย์ นะคะคือคือไปไปวาดให้กับเขาโดยที่ว่าเราไม่ได้คิดมูลค่าอะไร แค่เขาดูแลเรื่องอาสีแล้วก็วัสดุอาหารแล้วก็ที่พักให้ พวกเราเนี่ยไปด้วยใจที่มีจิตสาธารณะต่อสังคม เพื่อที่จะสร้างสรรค์สังคมเราเนี่ยให้ ให้สวยงามเรื่องราวที่เขียนในภาพนะคะ ส่วนมากก็จะขึ้นอยู่กับโรงเรียนที่ที่เราไปนะคะว่าเขาต้องการให้เขียนประเภทไหนข้อมูลยังไง เหมือนเหมือนอย่างเช่นโรงเรียนนี้นะคะทางท่านผอเนี่ยเขาก็บอกมาว่าต้องการที่จะเป็น สิบหก อำเภอในจังหวัดสงขลาให้เขียน สัญลักษณ์หรือว่าอัตลักษณ์ของแต่ละอำเภอ ซึ่งพอเห็นปุ๊บจะได้รู้ว่าอ๋อนี่คืออำเภอหาดใหญ่นะ นี่คืออำเภอเทพานะมีรถไฟมีต่างๆเนี่ยค่ะก็คือให้ให้ให้ใส่สัญลักษณ์ของอำเภอนั้นไป ปัจจุบันเนี้ยมีทีมงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทีมงานก็คือจะเป็นคณะครูแล้วก็ทีมงานศิลปะที่อยู่ใน ในภาคใต้ก็ว่าได้ที่นี่นี้ทำกันเป็นวันนี้เป็นวันที่สี่ค่ะ ที่นี่นะคะก็คือ ทางโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะแบ่งล็อกมาให้นะคะว่าจะทำช่วงไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็จะเป็นวันที่สี่แต่ว่าก็น่าจะต้องมีต่อเพิ่มเพราะว่าสิบหกอำเภอมันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ใกล้เปิดเทอม คณะครูบางท่านเขาก็ไม่สามารถแบ่งเวลามาได้นะคะเพราะว่าทุกคนมีงานประจำอยู่หมดเลยนะคะ